Surprise motherfucker
ลาก่อยผู้การ
นะ
เอาละครับพี่น้องวันนี้เราจะมาหักคอผีกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว หักคอคนสิ
ธรรมดา
เดี๋ยวสับกันละสับกันละ
เอาอาเคสิ
ฮะ
อา
อันนี้
หมด
เค
มันหมดมา
หมดหมด หมดอาเขก
อ๋อขอบคุณที่เตือน <laughs> เกือบไปแล้ว
หมดไม่ดาน
อาเคมันต้องของเถื่อน
ได้
3 นาทีพอไหม
พอ
พอพอเฮ้ยพอ
พอแล้ว
3 นาทีครึ่งแม่ง hardcore
แค่นี้ก็ขี้จะแตกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> เอาไปดิครับพี่น้อง
กูเกะหน้าตอนโหลดว่ะ
ออกแบบน่ารัก
เช็คไป
แน่
ซุ่มเงียบ
ไอ้เนี้ยเราเห็นนายนะเราเห็นนาย
วิ่งกันใหญ่เชียว
เฮ้ยเดี๋ยว
เมาอืดอีกแล้วอะ
เราเห็นนายนะแน่แน่แน่
เมาเวียงอีกแล้วอะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไปไปแล้ว
วีด
อีเราหาใครไม่เจอเลยยังไม่มีใคร
มีใคร
โอ้ย
ตายเลย
ผี
ไม่หาไม่เจอใครจับใครไม่ได้
ไม่หรอกผียังไม่รู้ด้วยแหละว่า
ใช่จับใครไม่ได้ครับ
ผี
แค่นั้นเอง
ยังไม่รู้ด้วยแหละว่าบางทีมันมีอะไรพิเศษด้วยไงในเกมเนี้ย
ผีมันจะหา
กูก็ไม่อยู่แล้ว
ไปรอดหมู่เว้ย
ลาก่อยครับ
อุ้ยไม่น่าลงมาเลย
อ้าว
อ้าว
อ่ะ
พี่โดนไปหนึ่ง
ตาย ตาย
ไป
น่าลงมาเลยอ่ะ
ตาย
อ๋อคุณเนนนี่เอง อันนี้ผีอะไร รู้เลยผีอะไร
ว้า
รู้ละ
ผีแนน
จ้ะ
ผีแอบเนียนว่าไม่โหดแต่
ผีแนนผีเกี๊ยวผีเกี๊ยวซ่า
อ้าวคุณแนนได้
เล่นเล่นไปเริ่มเมาส์เริ่มโอเคแล้ว
ไอห้องที่มีเปียโนแม่งโคตรจะหลอนเลยเสียงมัน ไม่ใช่เปียโนมันออร์แกนนี่หว่าเนอะ
ใช่เหรอห้อง
ตอนแรกว่าเห็นคนอยู่แถวนี้หายไปไหนวะ
มันเป็นโนไม่ใช่เหรอหรือว่าห้องใหญ่ห้องใหญ่ออร์แกนมันต้องอยู่ที่ใหญ่ๆไม่ใช่เหรอ
คิดว่าเปียโนว่ะ
ออกเพราะถ้าเป็นออร์แกนมันจะติดท่อนแท่นใหญ่ๆอ่ะมันต้องใหญ่
อ๋อไม่เสียงมันคือเสียงออร์แกนตอนเปิดวิดีโอไปดูไงเปิด
เดี๋ยว
ไอ้กล้องอ่ะ
เฮ้ย
ใครตายใครตาย
เดี๋ยว แล้ว
ตายตาเราตายแล้วอะ
เดี๋ยวเราเห็นคุณ
ทำไมรีบตายอะตัวเอง
โอ้
Please calm down please please please
คิดว่ามิดแล้วนะ
แต่ตัวเองมันไม่รีบหนีอะ
คือกำลังส่องกล้องอยู่เพิ่งมาเห็น
โอ้
ส่องกล้องเพลิน
โอ้ยผีหมดแล้ว
เถือกเลย
เออหมดแรงไปก่อนป้าใจเย็นป้าป้า
แก่แล้วแก่แล้ว
calm down ป้าฉันหนีไกลเขาก็วิ่งตามฉัน
ปู
พอฉันวิ่งไล่เขาเขาก็หนีเราเหมือนกัน
มาแล้วเห็นผีอยู่เห็นผีตัวนึงอยู่ที่ห้องเปียโน
เห็นผีหนูไหมผีหนูไหมผี
ดูไหมเอ็นพีดูไหม
เห็นผีดูไหมเห็นผีดูไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยคราวนี้ผีโคตรดุเว้ย
เขาดุอะไรพันว่ารถไบเลอร์เหรอ
คือฮานะใช่
ก็ใช่ไงฮานะชอบเล่นหมา ฮานะเขาชอบเล่นหอยเรือน
เมื่อกี้ตอนผีมารอบแรกแม่วิ่งมาดูเร็วเป็นอะไรกัน
เดี๋ยว
ไอ้กล้อง
เฮ้ย
แม่วิ่งมาดูเร็วเป็นอะไรกัน
ถามจริงเหอะผีมันกากลองหรือเราเก่งกันขึ้นวะ
ไม่เราไปเล่นสนับ สอบกันมา
ไอ้ฉลามมันมาเลยหลบผิวว่างั้น
ฉลามเกี่ยวอะไรกับผีวะ
โอ้โหยังอุตส่าห์หนีตามมาอีกเหรอ
ผีมันอยู่กันนะที่โลก
วิ่งหนีกันชุลมุนเลยทีเดียวนะ
หลบโอเคหลบก่อน
เอ้าคนเล่นใหม่นั้นรอดเป็นคนสุดท้าย
กินด้วย
เดี๋ยวนะ
อยู่นี่
กระโดดมา
ไปแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยต่อตัวต่อตัว
อ๋อเฮ้ยไม่ถึง
ไหน
เดี๋ยวพวกคนเล่นอะไรกัน
หล่น
ไปไหน
บอกแกจะตุยเขาเนี่ยโดนลุมตุยเองแทนแล้วเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวมันไปไหนแล้ววะ
ไปกินตับเลย
โอ้ โหเหนื่อย
ไอ้เซ่เเป็นสิทธิ์กูไม่โดนเนี่ยฮะ
เขาผิวเขาผิวเขาผิว เขาผิวเขาผิว
อย่า
อุ้ยเขาผิวเว้ยเขาผิวเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยว
ลุมจับ
สวัสดี
อยู่ที่ไหนวะอยู่ที่ไหนวะอยู่ที่ไหนฮะฮะ
เดี๋ยวฟอร์มอโบ
ไม่ผิวเลย
เล่นฟอร์มโบ
เคยเจอไหมเดี๋ยวฟอร์มอโบ
ไม่ต้องห่วงที่นี่เขาให้จากวงกต
มาแล้วมันมาแล้ว
ผีมันจะหลงทาง เห็นไหม
โอ้โห
1 นาทีครึ่งแล้วยังจับใครไม่ได้เลย
ผีหลงอะไรเนี่ย อินสตีเดียนแล้วเนี่ยวิญญาณตามติดๆเนี่ย
โดน
ไอ้ซุยกาแม่งโคตรแย่มากเลยงอน
ไอ้ตายว่ะ โอ้โห หันหัก
ซุยกา
บายบาย
มึงรู้จักนารูโตะเหรอ ฮะ
เซอร์ไพรส์
ไม่รู้จักนารูโตะเหรอ
โดนไปหนึ่ง
กูไปแล้ว
ดอกนี้ฝีมือฉันเอง
นุ
ใครปล่อยฟักวะ
หล่นลงมาข้างล่าง
วัด
ฮัลโหล
แป๊บ
เรารอดได้ไงเนี่ย สุดยอดเลย
อ้าว
โอเคคราวนี้เราไปเลี้ยงหัวไอคิระ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูเหลือกูสองคนเอง
เฮ้ย
เอาไว้ตก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อะไร
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ลงไปแล้ว
เด้าตูดมันเออ
ไอ้ยังก็จะเล่นขนทองกันอย่างเดียวเลย
บังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชายยะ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  ยะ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 ในกา
เพลงนี้มันทำให้รู้สึกขนลุกกว่าผีนะ
กลางอะไร
นี่ไงว่าแล้ว
หาไปไหนฮะหาไม่เจอ
ไกล
เนี่ยไล่ตามสูตรอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
หาไม่เจอ สรุปเหลือไอ้คิระคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยืนแอบอยู่ตรงมุมเลย
ใช่
I am winner คราวนี้ โอ้โห มีรัสเซียเป็น ไอ
คน555
เอ๊ะกูจะล่อให้บานเลย
อ้าวมีการขังตัวเองด้วยเหรอฮะ
มามะเดี๋ยวพ่อจะล่อให้บานเลย
สัตว์รัสเซียจุงเบย
ฮัลโหล ฮัลโหลเขาไม่เห็น
เขาไม่สนใจเขาวิ่งตามแนนต่อไป
เดี๋ยว เมื่อกี้จำได้กูเล่นไอคิระไปแล้วนะ ดีคอยเหรอ
ใช่แล้ว
คอย
ไม่น่าเรียกมันเลย
<laughs> มึงลงมาหากูนะปัดนาว
โอ้ย
ลาก่อย
วิ่งก่อนทำไมแนน
รอดรอด
โอ้โห
รอด
โอ้ยตก โอ้ยหมาวิ่งเร็วเนี่ยนั้นน่ะ
หมาวาย
หมาแรงหมดแล้วเนี่ย
อย่านะท่านมีถุงน้ำนะ
เราพบผี1 EA กำลังวิ่งไล่กล่องของเล่นอยู่
โอ้ยเฮ้ย
เอ้ยเราหลุดพ้นจากหมาได้ยังไง
บอกเลยผมโคตรชิลว่าตอนเนี้ย
วิ่ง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 
โอ้ยโอ้ย ลงไปเหอะลงไป
Surprise motherfucker
ลาก่อยผู้การ
นะ ไอคิระโดนแล้วเหรอ
ดูถูกพลานุภาพผีโป้ยแล้ว
พี่โป้จับไม่ได้แนน ถ้าไม่อยู่นิ่งๆผีโป้จับไม่ได้
เด็กหมู
Surprise
ต้องดักสิ
ยายมีฮาเลมแล้วเนี่ย
เมื่อกี้วิ่งไป
ยายมีฮาเลม
อะไรยาย
โอเคตอนนี้เดี๋ยวขอออกเกมละจะนอนละ
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
สุยการรอดได้เยอะสุดเลย
โอเคไปแจ้